วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องสำคัญที่หลายคนอาจไม่รู้ คือวิธีเช็คสิทธิประกันสังคมของเราเองแบบง่ายๆ ผ่านเลขบัตรประชาชนแค่ไม่กี่ขั้นตอนเท่านั้นเอง เราทุกคนรู้ดีว่า ในชีวิตประจำวันอาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เช่นเจ็บป่วยหรือว่าว่างงาน ซึ่งประกันสังคมก็จะช่วยเราเนี่ยดูแลเรื่องนี้นะ แต่ก่อนที่จะใช้สิทธิประกันสังคมได้ เราก็ต้องเช็คให้แน่ใจว่ามีสิทธิ์อยู่หรือไม่ ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถเช็คสิทธิ์ได้เองง่ายๆ ผ่านเว็บไซต์แล้วก็ผ่านแอปพลิเคชันที่สะดวกมาก มาเริ่มกันเลย ไปที่เว็บไซต์นะ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช จากนั้นก็เลือกบริการออนไลน์แล้วก็กดตรวจสอบสิทธิ์ ใส่เลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักลงไป แล้วก็กรอกรหัสผ่าน เท่านี้เนี่ยคุณก็จะเห็นข้อมูลสิทธิประกันสังคมของคุณทันที ถ้าคุณชอบใช้แอปมือถือ ก็โหลดแอป เอส เอส โอ Plus มาติดตั้งกันได้เลย มีทั้งในระบบ iOS และก็ Android ใส่ข้อมูลส่วนตัวแล้วก็เข้าไปตรวจสอบสิทธิ์กันได้ง่ายๆ หรือถ้าใช้แอปทางรัฐ ก็สามารถตรวจสอบสิทธิประกันสังคมได้เช่นกัน เพียงแค่โหลดแอปและเข้าสู่ระบบด้วยเลขบัตรประชาชน แล้วก็เลือกเมนูประกันสังคม จากนั้นก็กดตรวจสอบสิทธิ์ก็จบเลย หลังจากที่เช็คสิทธิ์แล้ว คุณก็สามารถดูข้อมูลต่างๆได้ อย่างเช่นสถานะการเป็นผู้ประกันตน การจ่ายเงินสมทบ สถานพยาบาลที่สามารถใช้สิทธิ์ แล้วก็สิทธิประโยชน์ต่างๆที่คุณสามารถใช้ได้ และถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัย หรือตรวจสอบสิทธิ์ไม่ได้ ก็สามารถโทรไปที่สายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก หรือเข้าไปที่สำนักงานประกันสังคมกันได้เลยนะ วันนี้ขอจบการแชร์ข้อมูลง่ายๆเพียงเท่านี้ หวังว่าจะช่วยให้ทุกคนมั่นใจ และเข้าใจการเช็คสิทธิประกันสังคมได้ง่ายขึ้นนะ